สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC Kongthip Family
วันนี้นะครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ ที่กระบี่ อากาศสดชื่นมากเลยครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านในสวนยางครับ ไปกันเลยครับ ตามมาครับ
อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
บรรยากาศเย็นสบายครับ อยู่ในสวนยางสวนปาล์ม
สดชื่นนะครับ บรรยากาศสดชื่นมาก
นี่ครับ อันนี้จะเป็นต้นปาล์มนี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสับปะรดนะครับ นี่เดี๋ยวตามมาเลยครับ
รถนะครับ
นี่ครับเป็นบริเวณสวนยางนะครับ นี่เป็น
นี่ตรงนี้เลย
สวนปาล์มนะครับ
เป็นป้านี่นะครับ
นี่ครับสับปะรด นี่ครับปลูกเองนะครับ
ตอนนี้ ยังไม่สุกนะครับ
นี่มีอันใหญ่กว่านี้อีกมีอันใหญ่กว่านี้
แต่ ใกล้จะกินได้แล้ว
มีอันใหญ่กว่านี้นะครับ ตามมาเดี๋ยวจะพาไปดูอันใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ อันใหญ่ นี่นะ นี่คืออันใหญ่สุดเลย
เขาเรียกว่าอะไร
ใช้ยางมัดกับไม้นะครับ เพื่อให้มันไม่ตกนะ ถ้าเราปล่อยมันจะตกนะครับ นี่มันใหญ่แล้ว ลูกนี้น่าจะใกล้กินได้แล้วนะครับ
รอให้มันสุกก่อนสักแป๊บหนึ่ง
สับปะรดนะครับ เนี่ย
ภาษากระบี่เรียกว่า
ยานัดลูกยานัด
โอเค นี่นะครับ
นี่นะครับ มันก็จะเป็นลูกเล็กๆนะครับ
นี่อันนี้มันเพิ่งเกิดมาใหม่นะครับเพิ่งเกิดมาใหม่
ไป
ไป
เดินเล่นในสวนยาง
ครับเดี๋ยวพาไปดูในสวนยางครับที่นี้เป็นปาล์มนะครับ
ต้นปาล์ม
ต้นปาล์มอะไรดำๆ
นี่กับลูกปาล์มตะไลปาล์มยังไม่ทุกที่เคเลยเคเลย
เดี๋ยวไปดูในสวนยางกันก่อนตามมาครับตามมา
ไปเลยในสวนยาง
สวนยางก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับต้นปาล์มเลย นี่นะครับ
วันนี้ไม่ได้ตัดยางครับ คนตัดยางตัดยางไม่ได้
อันนี้เป็นที่
นี่นะครับ
รองน้ำยาง
ตัว จะขึ้น ฝนตกครับ
ใช่
ตัดยางไม่ได้
ทำไมมันเป็นรอยอย่างเงี้ย
ครับอันนี้ร่องรอยของการตัดยางการกรีด ตัดยางก็คือการกรีดยางครับ นี่ประมาณนี้
เป็นสีแดงๆเลย
ใหญ่มากนะครับ
ครับนี่บรรยากาศ
บริเวณนี้รู้สึกเย็นๆนะ
อากาศสดชื่นมากสดชื่นแจ่มใส
ต้นยางก็เป็นพืชเศรษฐกิจของทางใต้ครับ
นี่ต้นนี้ยังไม่มีน้ำยางนะ
ต้นนี้ยังเล็กอยู่เลยนะครับ
ครับให้ชมบรรยากาศ
ต้นนี้ ยังไม่มี น้ำยางแบบต้นอื่นๆมันยังเล็กอยู่
เสียดายไม่ได้ เห็นเขาตัดยาง
นี่นะครับ
ร่องรอยการกรีดยาง
นี่สียางสีแดงๆเลย
ใหญ่มากครับ
ต้นยางครับ ต้นยางเลยก็
สวนยาง ใหญ่มาก
ติดตัว อันนี้
อันนี้เป็น
บรรยากาศ
อันนี้เป็นยางไหม
ที่บ้านครับ
ใช่ป่ะ ดูจากใบ
บ้านลมเย็นอากาศดีครับ อากาศดีอากาศสดชื่น พอดีคนตกกันเนี่ยคืนก็ สดชื่นเลย
มาแล้วมาแล้ว ตุนมา
นี่น้องตุนครับ Kongthip Family คนหนึ่งแถวกองบาน นี่ปลูก อันนี้ก็ ส้มเน่าครับ ต้นส้มเน่า นี่ก็ต้นกิ่ง ส้มเน่า ไม่ค่อยมีลูกครับเก็บค่ายหมดแล้ว ตอนนี้ส้มเน่าราคาดี อีกหนึ่งอย่างก็มีครับนี่
นี่ต้นอะไร
อันนี้ต้นมะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมครับ เริ่มแล้วเริ่มได้กินแล้ว เดี๋ยวป้าไป นี่กับต้นกิ่งมะนาว
นี่ลูกมะนาว
นี่
นี่ ลูกมะนาวนะ
กับลูกส้มนาว
นี่ สีเขียวๆอย่างนี้เลย
นี่ ลูกนี้ลูกใหญ่
ครับ
มันยังไม่ค่อยมีมะนาว ถ้ามีตอนเช้าต้น
ด้านล่างก็มีนะครับ นี่ด้านล่างนี่ ลูกนี้ แล้วก็ด้านในนี้ก็มี มันมีใบไม้บางน่าจะถ่ายไม่เห็น
ครับนี่ก็ปลูกไปครับยังนี่ยังไม่เป็นลูก เรานำอ้อมเหมือนกัน ครับ
อ๋อต้นเล็กอยู่ อันนี้น่าจะเล็ก
เรานำอ้อมมี เอา ไปวิว ป้าเดินเล่รอบบ้าน ปลูก ไปกินครับ
ทางนู้นก็มี
วิธีชาวบ้านนะนี่ก็มี ครับ สับปะรด ครับอย่านัดนะ ก็มีดอกไม้ ครับทุก
ตรงนู้นก็มีปลูก
ครับตามวิธีคนบ้านนอก อันนี้กับเรา นี่กับดอกไม้อันนี้ก็ ดอกเฟืองฟ้า
แต่ก่อน ตรงนี้ครับมันเป็น ลูกอะไรสักอย่างนะผมเก็บกับ
เฟืองฟ้านี่เลยไปเลย ส่วนพักของป่าครับ นี่ก็อย่านัดอีก กอหนึ่ง
ยังไม่มีลูกนะ
เพิ่งปลูก
ยังไม่มีลูก
ครับ นี่ต้นลูกเกลือ มะเกลือ
มะเขือแล้วก็มะเขือ มีลูกมะเขือยัง
นี่ต้น
อันนี้ก็ ตำลึงก็ขึ้นก็กินได้เหมือนกันครับ
มีอันนี้ด้วย
ตำลึง นี่ ลูกตำลึง ครับนี่กับลูกไว้ก็มี เนี่ย โอ้ลูกไว้ นี่ให้จุ่ม นี่ใบเตยครับ
ใบเตยครับ
ใบเตยก็มี ต้นออดิบ
ตรงนี้มีมะม่วงครับ
มี ข้าครับโน่ข้า
นี่ครับ ตรงนี้เป็นต้นมะม่วง
ข้า นี่โน่ข้าพุทธโน่ข้าครับ
นี่ครับตรงนี้ก็ปลูก
เมนูเด็ดก็ต้มไก่ ไก่ต้มข้า
นี่ครับ
ไม่ต้องซื้อครับลูกไปกินเอง
ตรงนี้เป็นต้นมะม่วงครับ
มัน
นี่มะม่วง มีลูกแล้ว
ครับมี
นี่ครับมะม่วง
นี่ก็มีลูกม่วง ต้นลูกม่วง
แล้วก็ตรงนี้ก็มีสับปะรด
ทำตามวิธีชาวบ้าน
มันมีลูกแล้วส้มโอ
นี่ครับส้มโอ ส้มโอไอ้ไม้ทุน
นี่
ส้มโอ ครับ
นี่นะหอยนี่ไว้ด้วย
นี่ปลูกไว้กินเองครับนี่วิธีชาวบ้าน ครับ
ว้าว
ใครถูกใจก็ครับ กดติดตามให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ครับ Kongthip Family อันนี้ก็
เยอะเลยนะส้มโอ
กับรู้จักไหมครับต้นน้อยกับนี่ ผักหวานครับ
ผักหวาน
เมนูเด็ดก็ลวกเท นี่ กินยากนะบางคนไม่จะเคยกินนะครับนี่ แต่นี้ต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่เลยไม่ค่อยได้ดูเลย ครับนี่ผักหวาน
นี่ผักหวานนะครับ
ผักหวาน
หวาน
มีครับ
ที่เรากินกับ
อันนี้ ต้นอะไรดา ฝรั่ง
ฝรั่ง
อยู่กระบี่ก็เรียกต้นชมพู ต้นชมพู
นี่มีมันมี มันเป็นลูกเล็ก
นี่ครับเริ่มเลย
ๆออกลูกเล็กๆนะครับ
ชมพูครับนี่ ต้นเล็กๆกำลังออก
จะอมเหรอ นี่จะอมเหรอ
นี่ลูกเล็กๆนี่แบบนี้ นั่นทัดมากันนี่ครับ จะอมครับจะอม
ชะอมลูกนี้ต้นชะอม นี่นะครับนี่ต้นชะอม
จะอมนี่จะอมครับเจ็ดยอดเนี่ยส่วนนี้แหละครับผมไปตอดไข่ สุดยอดเมนู ครับ ยอดจะอม
ต้นนี้เหรอ
นี่ครับลูกเกลือ ลูกเกลือ ลูกเกลือยาว ปลูกไว้กินเองครับ นี่ เคยกินกันไหมครับ ไม่มีปุ๋ยเคมีครับมีแต่ปุ๋ยกอกอย่างเดียว ขี้วัวขี้ไก่ ครับ ปลูกไว้กินเอง ไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นล่ะปลูกไว้
อันนี้ได้เลย
อันนี้ครับตัวนี้เป็นพืชเศรษฐกิจเดมาแรงเลย ใบตอม นี่ พลังดีกับพลังใบ นี่พรีเซนเตอร์โดยน้องอันดาครับ
นี่ครับ
ใบกระตอม
ใบใหญ่
เดี๋ยวไม่ได้ติดการกินนะให้เละต้น นี่ปลูกไว้ก็ ครับนะปลูกไว้ปลูกไว้
ดาราทำแบบนี้ พลังใบ
ไม่ใช่แล้ว
ครับ อันนี้ครับ FC รู้จักไหม
อันนี้ต้นอะไร
อันดารู้จักไหม
ไม่
นี่คือ ตะไคร้
นี่เหรอ
ครับ
ตะไคร้
โยกบีก็เรียกไคร้
อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือ
มะกรูด
มะนาว
มะนาว
มะนาว กลิ่นหอม
ได้กลิ่นเลย
นี่ ตะไคร้
นี่ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ Kongthip Family นี่มัน นี่ครับ
มะม่วงภาษาใต้เรียกว่า
ลูกม่วงเบา นี่
อันนี้คือมะม่วงเบาใช่ไหม
ครับ กำลังกิน
ด้านล่างก็มีนะ ดำๆหน่อย
นี่ครับนี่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 
นี่เลย
นี่นี่ นี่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 
นี่ครับ นี่มะม่วงเบา
ม่วงเบาครับ
มันจะเป็นลูกเล็กๆนะครับเปรี้ยวมากเลย
เล็กเล็กเล็ก
กินก็ได้ทำยำก็ดี โอเคครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวตรงไหนต่อก็เดี๋ยว ติดตามกันด้วย ขอบคุณครับ นี่ยกนี้เลยครับนี่วันนี้เขาแต่งปาล์ม นี่ลูกปาล์ม
อย่างนี้เลย
ครับเอาไปทำ น้ำมันทำไบโอดีเซล ดาเคยเห็นไหมเนี่ย นี่ครับนี่เลย บรรยากาศสดๆเลยครับ รุ่นแล้วครับนี่ก็ประมาณสัก30 โลนะ ไม่ถึง15 16 โล15 วันครับตัดหนึ่งครั้ง
นี่
ดาเคยเห็นไหมเนี่ย
นี่ก็โล9 บาท 10 บาทแล้ว
ไม่เคย เคยเห็นแต่ต้นมันไม่เคยเห็น
ครับ
150เดี๋ยวนี้ปาล์มขึ้น
นี่คือลูกนี้เลย
ลูกกี่บาทตรงนี้
9 บาท 10 บาท
ครับ
ถ้า10ก็150
1 กิโล9 บาทครับตอนนี้ก็ประมาณใน15 โล
นี่ก็100 กว่าบาท
คูณ เป็นตังเอาเองเลยครับ ได้เท่าไหร่
นี่
นั่นก็จะตัดทลายมันด้วยบางทีก็จะตัดกิ่งมันด้วยลูกก็จะแต่งกิ่งมัน
นี่ เขาก็ตัดแต่งกิ่งเลยก็
ลูกนี้กี่โลได้
นี่ก็ประมาณใกล้เคียงกัน นี่กับใจ
ต้น
นี่ก็เรียกว่าเล็กแตงปาล์มครับ เนี่ย นี่เล็กแตงปาล์มเป็นลักษณะ ประมาณนี้ ครับ
ป้าแทงปลามันนะ
แทงเป็น ครับนี่วันนี้ เป็นกล้องฟัก สดๆเลยโยกดี14
นี่ ต้นใหญ่เลยนะ
ครับอันนี้
นี่มันแปลกมากมันแปลกมาก
ครับพอดี
ไม่เคยเห็นแปลกมากเฮ้ย
อันนี้เป็นสวนปาล์มของ
นี่ตรงนี้ก็มี ที่
ได้ เลยครับนี่ ตรงแล้ว
นี่
นี่ครับ
นี่นะครับ
ได้มาแล้ว
จะเป็นแบบนี้เลย หนักมาก
นี่ ทุกแล้วนี่ รอกินแล้ว
กินได้เหรอ
นี่ใจเวลายกครับเนี่ย ปุ๊บ นี่ครับนี่ วิธีเจ้าทวนครับแล้วก็มาค้นขึ้นรถ เอารถกระบะมา
แล้วก็เอาไปขายตามนั้นมัน
น้องลองมาเอาวันนี้ไปกองไว้ที่เดียวกับที่เขาดูอะชาวไหวป่ะเอาที่คิดนั้นมา
เอาอันดาลองดูดิ ไม่ใช่
ฮะ
นี่
เอ๊ะมันเลยที่อยากโลก
ยกเลยยกเลย
ทิมไม่ได้
ระวังขานะลูก
ทิมไม่เข้าทิม
เอายก เอาค่ะ
อ่ะ ลุก
มา
เนี่ยยกเก๋ๆกัน
ฟิว
อันได้ก่อน
เอาฟิว
นี่จุด
มานี่ถ่ายนี่
ยกที่ไม่ดิ อันนี้นะพี่ที่ไม่ดิยักยกยัก
นี่
นี่
ลองยก
เออ ยกปุ๊บแบกเลยนี่
ยกเขาเดียวกันยกท้ายขึ้น ยกสู้
สู้นักเลย
โอ้
เอาโอเคครับ แค่นี้ก่อน